ทูตนรก ตอนมิคสัญญี จากบทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่สี่สิบเอ็ด รังที่สอง ลิ้มรายงานให้เขาทราบว่าสิงห์เมฆพัดถูกคนอีกชุดหนึ่งควบคุมตัว ดำเนินลงบันไดลับหายไปก่อนหน้าที่เขาจะวกกลับมาถึงเพียงเล็กน้อยสันนิษฐานว่าคงจะย้ายไปควบคุมยังส่วนใดส่วนหนึ่งของบริเวณอันกว้างใหญ่แห่งโรงงานอุตสาหกรรมแต่ไม่ได้เคลื่อนย้ายพ้นเขตออกไป ผมเฝ้าจับดูที่ตึกอำนวยการนั่นด้วย ลิ้มบอก เห็นรถเก๋งส่วนตัวสามคันทยอยเข้ามาจอดคนแต่งตัวเรียบร้อยสี่ห้าคนพากันลับหายเข้าไปในตึกนั้นยังไม่มีใครกลับออกมาเลยแม้กระทั่งซาอิส มันคงจะประชุมอะไรกันปล่อยมันก่อนเรายังทำอะไรกระโตกกระตากนักไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการบังเอิญทั้งนั้นน่าขอบใจไอ้พวกวายร้ายตรอกแสงจันทร์ที่เขาไล่ตะเลิดเข้ามาพบแหล่งของพวกมันเองเราไปกันเถอะกูต้องการง้างปากไอ้ตุงปักเป็นอันดับแรกก่อนจัดการเรื่องอื่น ความมืดเป็นฉากปกคลุมทั่วไปลิ้มคืบหน้าไปก่อนตามทิศทางที่กำหนดไว้ฤทธีตามติดมาในระยะกระชั้นชิดครู่เดียวทั้งสองก็มาหมอบอยู่ตรงมุมชายคาเตี้ยสุดด้านซึ่งรถบรรทุกวิ่งทยอยกันออกมาทีละคันไม่ขาดระยะ เขากระซิบบอกลิ้มให้ปล่อยสองคันแรกผ่านออกไปก่อนโดยกำหนดเอาคันที่สามซึ่งเป็นคันสุดท้ายที่จะขนของออกไปจากโรงงานก่อนประตูใหญ่เบื้องนอกจะปิดลง อึดใจใหญ่รถบรรทุกคันสุดท้ายที่มีผ้าใบคลุมดำทะมึนราวกับภูเขาก็สาดไฟฟ้ามาจากบริเวณที่จอดเทียบรอบบรรทุกเมื่อเข้าใกล้เข้ามาทั้งฤทธีและลิ้มก็แทบจะสะบัดออกมาด้วยความผิดหวังเพราะบนเนินของผ้าคลุมอันเป็นแอ่งว้าวใจกลางมีกุลีร่างหม้อต้อเป็นมะขามข้อเดียวคนหนึ่งนอนหงายไขว่ห้างเป่าหีบเพลงปากอย่างสบายใจเฉิบติดมาด้วย พอรถเคลื่อนเข้ามาในระยะใกล้เคียงที่สุดเงาของโยมทูตทั้งสองก็หล่นวูบลงมาจากชายคาเจ้านั่นเหลือบเห็นได้เพียงแวบเดียวประสาทตายังไม่ทันรายงานไปถึงสมองน้ำหนักขนาดเจ็ดสิบกิโลกรัมก็หย่อนลงมาทับกลางทรวงอกมันร้องเหมือนนกออกมาได้เพียงคำเดียวก็เงียบเป็นเป่าสากหีบเพลงหลุดกระเด็นจากมือตากลับค้างอยู่เบื้องบนลิ้มถลันเข้าช่วยตะปบแต่ไม่จำเป็นแล้วเพราะเจ้านั่นตัวอ่อนเป็นขี้ผึ้ง ร่างนั้นถูกลากลงไปให้ผ้าใบคลุมอย่างสงบเสงี่ยมง่ายดายไม่ต้องใช้กำลังขู่เข็นบังคับหรือวิงวอนลิ้มเป็นผู้ขยับหีบเพลงปากให้โชเฟอร์ซึ่งทำหน้าที่ขับอยู่ในตอนหน้าแทนแต่แล้วก็รีบหดตัวมุดลอดใต้ผ้าคลุมตามฤทธีเข้ามาอย่างรวดเร็วขณะที่รถผ่านประตูใหญ่มียามเฝ้าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยลงเมื่อรถบรรทุกคันนั้นห่อเลี้ยวออกมาพ้นซอยดอนกุศลและกำลังวิ่งอย่างไม่ปราณีปราศัยไปบนถนนสาทร ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่ทั้งสองจะต้องเสี่ยงกระโดดลงในขณะที่รถกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงอยู่เช่นขณะนี้นอกจากจะรอให้ชะลอลงอีกเล็กน้อยซึ่งแน่ใจว่าจะต้องมีขึ้นเมื่อถึงตอนเลี้ยวโค้งใดโค้งหนึ่งในเวลานี้ไม่นานนัก ภายใต้ผ้าใบคลุมแท้จริงหาได้มีสิ่งบรรทุกมาเต็มระวางเหมือนเช่นที่เขาคาดแต่แรกคงมีแต่หีบลังและกระสอบที่ซ้อนกันอย่างไม่เป็นระเบียบและหลวมอาศัยโครงเหล็กสำหรับยันผ้าใบให้ตึงเป็นเครื่องอำพรางตัวเท่านั้น เนื้อที่ภายในซึ่งทั้งสองมุดลอดผ้าคลุมซ่อนตัวมากว้างขวางพอสำหรับการหลบซ่อนคนไว้อย่างสบายไม่น้อยกว่าสิบคนขึ้นไปและในจังหวะที่ยังหาโอกาสกระโดดลงมาไม่ได้นี้ฤทธีใช้ไฟฉายจิ๋วส่องสำรวจดูสิ่งที่บรรทุกมานั้นอย่างคนที่มีความคลางแคลงใจอยู่ทุกขณะ เกือบจะไม่มีสิ่งประหลาดใจหรือยังความตื่นเต้นใดๆเพิ่มขึ้นแก่เขาเลยเมื่อพบว่าอุปกรณ์ในการก่อการร้ายหลายชนิดซุกซ่อนปะปนมาในสิ่งของเหล่านั้นภายหลังจากใช้เวลาค้นอย่างตั้งใจเพียงครู่เดียวสิ่งที่พบอันดับแรกในหีบกระดาษคือเครื่องรับส่งวิทยุแรงสูงถัดมาก็เป็นธนบัตรปลอมชนิดใบละร้อยบาทสองกระสอบถ่านส่วนลังไม้ฉำฉาอันมีลักษณะเหมือนลังใส่เครื่องแก้วนั้นแท้จริงเป็นระเบิดก่อวินาศกรรมสร้างในแบบตบตาอันแนบเนียนมีรูปลักษณะต่างๆกันอาทิเช่นนาฬิกาปลุกปากกาลิปสติกและเครื่องเล่นของเด็กนับไม่ถ้วน นอกจากนั้นเป็นอาวุธปืนสั้นของกองทัพอเมริกัน เจ็ดแปด กระบอกระเบิดมือเหลือจากใช้สงครามของญี่ปุ่นหนึ่งหีบดูไม่สู้จะมีอานุภาพนักผิดกับเครื่องมือก่อวินาศกรรมซึ่งล้วนแล้วแต่ทันสมัย มันจะเอาไปไหนกันนี่ ลิ้มครางจ้องหน้าเขาในความมืดภายใต้ผ้าคลุมฤทธีกัดริมฝีปากแหวกผ้าใบออกสังเกตดูทิศทางซึ่งรถบรรทุกยังตะบึงไปด้วยความเร็วสูงอึดใจหนึ่งก็หันกลับมา ของพวกนี้จะต้องถูกลำเลียงไปพักไว้ยังเอเย่นหรือว่าสาขาปลีกย่อยแห่งหนึ่งแห่งใดของพวกมันเพื่อรอการระบายเป็นทอดๆมันเป็นของที่แจกจ่ายมาจากหน่วยใหญ่คือโรงงานปูนซีเมนต์และก็โรงงานปั่นฝ้ายที่เราเพิ่งจะเล็ดลอดหนีออกมาเมื่อกี้เนี้ยโดยอาศัยการขนย้ายสินค้าเป็นฉากบังหน้า ถ้างั้นเราก็ติดรถคันนี้ให้ตลอดประเดี๋ยวก็คงรู้ว่าสถานีรับของก่อการร้ายเหล่านี้อยู่ที่ไหน จุดหมายของเขามีอันให้ต้องเบนเฉออกไปอีกครั้งกำหนดเวลาตามแผนเดิมถูกเปลี่ยนและผลัดผ่อนระยะเวลายืดต่อไปเพราะเหตุการณ์เฉพาะหน้าอันประชิดติดพันซึ่งไม่สามารถจะทอดทิ้งเสียได้บัดนี้เขาเงื่อนเพียงเล็กน้อยที่เขาติดตามมาอย่างบลัดฮาวตามรอยเลือดของสัตว์ที่ถูกล่ากำลังนำเขาจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งและที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งเป็นสายโซ่เกี่ยวโยงโดยลำดับไม่มีการสะดุดชะงักราวกับโชคจะเข้าข้างเขาภายหลังจากที่ได้ปั่นเขาให้หมุนติ้วอยู่กับที่เป็นลูกข่าง รอวันมานานเขาจะสลัดโอกาสนี้ออกไปเสียเองกระนั้นหรือ ฤทธีไม่ได้ตอบเช่นไรกับลิ้มนอกจากเอื้อมมือมาตบที่ไหล่หนักหน่วงสองครั้งสมุนผู้เคยร่วมภาวะกับเขามาแล้วทุกสภาพเข้าใจได้โดยการสัมผัสนั้น รถบรรทุกคันนั้นพ้นจากถนนสาทรมาแล้วอ้อมวงเวียนเล็กๆจับถนนพระรามสี่บ่ายหัวไปทางคลองเตยปะปนไปกับยวดยานนานาชนิดซึ่งขวักไขว่จอแจเพราะยังหัวค่ำครู่เดียวก็เลี้ยวขวาอย่างอืดอาดตัดทางรถไฟสายปากน้ำข้ามสะพานเล็กไปตามถนนกรมเชื้อเพลิง จากนั้นก็เลี้ยวขวาแช่มช้าอีกครั้งวิ่งขยโยกเข้าไปในซอยแคบค่อนข้างเปลี่ยวปากซอยระยะแรกเป็นทางคอนกรีตที่ยุบถล่มแตกระแหงต่อไปเป็นทางสำรองเพื่อเพิ่งจะตัดเข้าไปในระหว่างสองพงรกเป็นหลุมเป็นบ่อด้วยน้ำหนักรถบรรทุกใหญ่ซึ่งใช้วิ่งเข้าออกอยู่เสมอ จัดการแก้ไอ้ผีนี่ซะก่อน เขากระซิบสั่งลิ้มขณะที่แหวกผ้าใบคลุมออกมาอย่างเปิดเผยด้านหลังโดยไม่จำเป็นจะต้องระแวงว่าจะตกอยู่ในสายตาใครเพราะความมืดและเปลี่ยวของถนนซอยซึ่งมีรถบรรทุกวิ่งขโยกขยเยกเข้าไปเพียงคันเดียวไม่มีรถสวนไม่มีรถตามลิ้มลากเอาร่างอันไม่กระดิกกระเดียกของกุลีประจำรถซึ่งฤทธีกระทืบยอดอกพังไปในพริบตาแรกที่เขาทิ้งร่างลงมาจากชายคามายังปลายสุดของตอนบรรทุกแล้วถีบหล่นหายเข้าไปในพงรกริมทางอย่างไม่มีเสียงกระตกกระตากใดๆแว่วไปถึงคนขับในตอนหน้านั่นแปลว่าเมื่อรถคันนี้จอดสนิทลงจะไม่มีพวกของมันคนใดพบเห็นเจ้ากุลีประจำรถนอนแงแก่ติดอยู่กับรถเพื่อบอกให้ทราบวี่แววของฝ่ายตรงข้ามอันไร้กาจของพวกมันที่ลอบติดรถเข้ามาอย่างอุกอาจนั้นเลยอย่างมากเพียงแค่สงสัยว่าเจ้ากุลีของมันซึ่งคนขับยืนยันว่าได้มากับรถคันนั้นด้วยบัดนี้มันอันตรธานหายหัวไปที่ใดเท่านั้นส่วนที่ใครจะมาพบซากของมันนอนขึ้นอืดเทิดอยู่ในพงรกริมทางหลังจากเวลานี้ไปย่อมไม่เป็นปัญหาที่ฤทธีและลิ้มจะต้องคำนึงถึง ซอยวิบากนั้นแยกจากถนนใหญ่ไม่ไกลนักแต่ก็ไกลพอที่จะแยกทุกสิ่งทุกอย่างภายในบริเวณนี้เป็นเอกเทศออกไปปลายซอยติดกับลำมอไม้และทุ่งนาเล็กๆด้านซ้ายอันเป็นที่รถเลี้ยวเข้ามาจอดเป็นบริเวณกว้างของโรงงานหล่อดอกยาง ประตูใช้ไม้ระแนงสูงแต่ไม่มั่นคงรั้วกั้นด้วยลวดหนามอย่างไม่สู้จะแข็งแรงนักไม่มีสายไฟฟ้าจากถนนเบื้องนอกทอดเข้ามาถึงแต่ที่ป้ายเล็กๆหน้าประตูเข้ามีหลอดไฟฟ้าแรงเทียนน้อยริบหรี่ส่องอยู่จึงสันนิษฐานได้ทันทีว่าสถานที่นี้มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าปั่นไฟใช้เอง แตรรถบรรทุกถูกกดทีเป็นจังหวะไฟใหญ่หน้ารถดับลงแต่สปอตไลท์เป็นลำพุ่งจ้าเข้าไปยังเรือนไม้หลังคามุงสังกะสีหน้าโรงงานครู่ใหญ่ประตูไม้ระแนงเปิดออกและรถหกล้อก็เคลื่อนเข้าไปตามถนนซึ่งรองด้วยเศษอิฐ ลิ้มพลอยด้วยอาการโยนตัวเบากลิบลงไปก่อนเมื่อท้ายรถเฉียดผ่านลูกกลิ้งหินใหญ่ทิ้งจมอยู่ในกอหญ้าข้างถนนฤทธีดีดตัวตามออกมาทีหลังหล่นวุบเงียบหายราวกับเงาของปีศาจเข้าไปในกองยางรถเก่าๆที่สุมอยู่พเนินเทินทึกเกะกะไม่เป็นระเบียบล้วนแต่จะเป็นที่หลบกำบังตนได้เป็นอย่างดีทั้งสองผละจากรถบรรทุกก่อนที่จะจอดสนิทอีกครั้งเมื่อผ่านประตูโรงงานหล่อดอกเข้ามาไม่ถึงอึดใจลิ้มผู้กระโดดลงมาที่กำบังแห่งแรกซึ่งห่างจากที่เขากระโดดตามที่หลังเพียงเล็กน้อยก็แฝงเงามืดและสิ่งพรางตาระเกะระกะซับซ้อนปราดเข้ามาสมทบ บริเวณทั้งหมดเงียบสงบไม่พลุกพล่านเหมือนโรงงานปูนซีเมนต์ที่เขากับลิ้มได้ประสบมา รอบด้านของตัวโรงงานหยาบๆที่ประกอบขึ้นด้วยสังกะสีล้วนๆ ไฟฟ้าแรงเทียนต่ำติดอยู่ตามเสาเป็นระยะพอมองเห็นทุกสิ่งได้รางๆคนงานสองคนเดินถอยหลังโบกมือให้สัญญาณรถบรรทุกเคลื่อนตามคำบอกตรงไปยังโรงสังกะสีใหญ่หลังโรงงาน ลักษณะคล้ายโกดังเก็บของ ประตูกว้างที่ปิดอยู่ก็พลันเปิดอ้าออกรถบรรทุกเปลี่ยนเกียร์ดังสนั่นเคลื่อนเสือกหัวผ่านไปก่อนแล้วถอยหลังเอาท้ายเข้าไปชิดปากประตูโกดังนั้น จนกระทั่งส่วนอันเป็นตอนบรรทุกลับหายเข้าไปครึ่งหนึ่งดับเครื่องจอดนิ่งคนขับกระโดดลงมาสมทบกับคนงานภายในอีกกลุ่มหนึ่งช่วยกันลำเลียงสิ่งของลง เขาสั่งให้ลิ้มซุ่มสังเกตการเป็นกองระวังหลังอยู่ที่เดิมตนเองผละออกจากตำแหน่งนั้นยอบกายกำบังกองยางรถที่สุมอยู่เป็นภูเขาเหล่ากาล้อลัดตลบไปทางด้านหลังโรงเก็บของ เพียงครู่เดียวก็สามารถคลานแทรกกอหญ้าเข้ามาประชิดผนังสังกะสีด้านตรงข้ามกับที่รถบรรทุกถอยหลังเข้าไปจอด ความเก่าของสังกะสีที่ใช้ตีฝาทำให้พรุนโปร่งไปด้วยรอยโหว่นับไม่ถ้วน แสงสว่างพอประมาณจากภายในส่องลอดออกมาสังเกตเห็นชัดโดยไม่ต้องเสียเวลาค้นหา ปากประตูถูกอุดเต็มด้วยท้ายรถที่แยงล้ำเข้ามาชายสี่ห้าคนสารวนอยู่กับการลำเลียงของในตอนบรรทุกลงอย่างขมักเขม้นรวมทั้งเจ้าคนขับที่นำรถเข้ามาด้วย คนหนึ่งแต่งชุดสีเข้มเรียบร้อยมีหน่วยก้านแม้จะมองเห็นผัดผาดในครั้งเดียวก็รู้ว่าเป็นนายของคนกลุ่มนั้นทุกคน ยืนบงการอยู่ตรงกลางและในขณะนี้กำลังถือเอกสารชิ้นหนึ่งซึ่งคนขับรถบรรทุกได้ยื่นให้ตรวจสอบดูกับแสงไฟ ฤทธีเชื่อแน่ว่าเอกสารชิ้นนั้นคือรายการจำนวนของนอกกฎหมายและอุปกรณ์ในกิจกรรมใต้ดินต่างๆที่หน่วยใหญ่ส่งมาให้เพราะเห็นมีการสอบหมายเลขหีบลังที่ถูกขนลงมากองอยู่กับพื้นบางหีบห่อก็มีคำสั่งให้เปิดออกนับการที่คนคนนั้นวุ่นวายอยู่กับการตรวจสอบและบงการพร้อมกับเคลื่อนไหวอยู่ไปมาทำให้ฤทธีมองเห็นหน้าได้ถนัดขึ้นและทันใดที่ร่างแบนใหญ่ของชายแต่งสากลโอโถงหันเต็มตัวมาทางรอยโหว่ของผนังสังกะสีที่เขาจับภาพอยู่โดยมีแสงไฟร้อยแรงเทียนสว่างจ้ามาจากเบื้องบน ฤทธีนฤบาลก็คำรามออกมาอย่างลิงโลดสุไลมาน ไม่มีทางเลย ที่เขาจะจำคนช่วยกันรุมกระทืบเขาเมื่อเช้าเสียไม่ได้เหนือกว่าอะไรก็คือเจ้าวายร้ายจากทะเลชวาตนนั้นไม่ใช่ว่าจะเพิ่งมาประกาศตนเป็นศัตรูกับเขาเพียงเมื่อเช้าเท่านั้นจึงจะทำให้ตาของเขาฝาดไปเพราะสัญชาตญาณแห่งการตามล่าอันกระหายเลือด สองสามนาทีจากรอยโหว่ของสังกะสีเขาก็พอจะประมวลเหตุการณ์ตามภาพที่เห็นได้ในทันทีว่าสุไลมานเป็นผู้ควบคุมและคอยรับงานจากสาขาใหญ่อยู่ยังหน่วยนี้อุปกรณ์ในแผนร้ายที่ถูกแจกจ่ายมาให้ดูเหมือนจะคลาดเคลื่อนจากกำหนดเวลาและมีจำนวนที่ไม่ทำให้พอใจได้ สังเกตดูการเกรี้ยวกราดสบถอยู่ขรมของมันและลักษณะของการแต่งกายของสุไลมานขณะนี้บ่งชัดว่าจะไปยังที่ใดสักแห่งหนึ่งถ้าไม่ใช่ชุมชนใหญ่ในระหว่างพักก็คงจะเป็นงานราตรีแต่ต้องมาเสียเวลาคอยรับของเจ้าคนขับรถถูกเรียกเข้าไปรับอารมณ์ร้ายของเจ้านายหน่วยนี้อยู่ทางหนึ่งอย่างเคร่งเครียด จากเสียงพูดจาที่แว่วๆออกมาดูจะมีการสอบซักถึงกุลีประจำรถอีกคนหนึ่งซึ่งคนขับบอกได้ประการเดียวว่าเมื่อออกจากโรงงานปูนซีเมนต์วัดดอนนั้นเจ้านั่นติดรถมาด้วยแต่พอมาถึงที่นี่ไม่รู้ว่ามันล่องหนไปเสียที่ไหน นั่นแปลว่าสุไลมานรอบคอบและมีประสาทอันชำนาญต่อพยันตรายได้พอใช้แต่ก็หาถึงกับมีฌานพิเศษที่จะรู้ได้ว่าณบัดนี้ฉลามใหญ่ที่มันเคยสะกิดผิวให้เป็นรอยแสบได้มาเฝ้าเห็นพฤติการของมันทุกวิถีก้าวย่างอยู่เพียงแค่ระยะที่ผนังสังกะสีกั้นอยู่แค่นี้เองยังแต่จะพุ่งออกมาเท่านั้น เหตุผลเฉพาะตัวบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานอันยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นภาระอยู่ทำให้เขาไม่อยู่ในฐานะที่จะปรากฏตนขึ้นได้ในยามนี้หากยังมีทางเลี่ยง การได้รู้และได้เห็นในทุกสิ่งพร้อมทั้งกำหนดโครงการไว้อย่างรอบคอบรัดกุมของเขาเป็นสิ่งที่ให้ความพึงพอใจยิ่งแล้วเจ้าปลาตัวเล็กๆที่เขาผลีผลามฮุบเสียในขณะนี้อาจจะเป็นผลให้ปลาใหญ่กว่านั้นพลอยแตกตื่นเพ่นไปพ้นรัศมีลิบแม้จะหิวแสนหิวฤทธีนฤบาลก็จำเป็นที่จะต้องอดทนการริดรอนกำจัดปรปักษ์ของเขาจะอยู่ในแบบที่ไม่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนไหวไปถึงเจ้านายใหญ่ของมันได้เลยเมื่อจะล่าเหล่าปีศาจร้ายจำต้องล่าโดยหลักของพ่อมดหมอผีหาใจกระทำอย่างบุ่มบามโครมครามดังเช่นเคยทำมาแล้วไม่ เขาวกกลับมายังลิ้มด้วยอาการปกติแต่บอกว่า สุไลมานเป็นหัวหน้าหรือมิฉะนั้นก็หนึ่งในจำนวนหัวหน้าคอยรับคำสั่งและก็อุปกรณ์ทุกชนิดที่จะส่งมาจากสาขาที่ใหญ่กว่ามันกำลังตรวจอาวุธและก็เงินปลอมที่ถูกส่งมาให้แล้วผมน่าสงสัยเรื่องเงินปลอมเดาไม่ถูกเลยว่ามันเกี่ยวโยงกับงานของมันแบบไหน เกี่ยวอย่างสำคัญยิ่งเลยเป็นโครงงานก่อกวนสร้างความบั่นป่วนหายนะให้กับวงการเศรษฐกิจพวกมันจะกระจัดกระจายเงินปลอมเหล่านี้ออกไปเป็นลำดับประเทศเราจะอยู่ในภาวะเงินเฟ้อเสถียรภาพในการคลังจะเสื่อมลงและในที่สุดถ้าเรายังกำจัดวิธีการของมันแบบนี้ไม่ได้ประเทศทั้งประเทศไม่แคล้วชิบหายฝ่ายมันมีประโยชน์หลายทางนอกจากแผนก่อวินาศกรรมทางเศรษฐกิจ อันมีผลลึกซึ้งลงไปแล้วทั่วๆไปมันยังทำในหลักของการค้าธนบัตรปลอมซึ่งอำนวยผลประโยชน์ในทางตรงให้กับมันทันทีด้วยธนบัตรทุกใบทำได้อย่างสนิทแนบเนียนที่สุดขนาดสายตาสามัญไม่สามารถจะค้นพบสิ่งผิดปกติได้ พวกมันสุมหัวกันอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยเหรอครับถ้าไม่หมดก็เห็นจะเกือบช่วยกันลำเลียงของลง โบทสร้างจะเล่นกับมันอีท่าไหนผมเปรี้ยวมือเปรี้ยวตีเต็มทีแล้วยิ่งเมื่อรู้ว่าไอ้สุไลมานอยู่ในนั้นด้วยเมื่อเอ๋ยเมื่อนั้นล่ะครับกัปตัน ถอยฮ่า กูประกาศกฎอัยการศึกออกไปแล้วนะเว้ยไอ้ลิมประเดี๋ยวกูสั่งยิงเป้าฐานขัดคำสั่งแล้วกันถอยก็ถอยสิครับไอ้ผมนึกว่าจะประจันบานดีไม่โหขึ้นสามราผมมีน้อยหนาพันดีอยู่สองลูกบานเบียงเชละครับถ้าจะลองแลกก็ไอ้พวกนั้นกิน ลิ้มตบที่ถุงย่ามด้านในของแจ็คเก็ตหนังซึ่งสวมอยู่เขาเม่นมองไปยังโรงเก็บของเบื้องหน้าอย่างมันเขี้ยวยังไม่ถึงเวลากูต้องการพบตุงปากก่อนอื่นเขาบอกสั้นๆไม่เป็นการยากเย็นอะไรนักที่ทั้งสองจะเล็ดลอดออกจากบริเวณนั้นออกมาอย่างเงียบเชียบเท่าเท่ากับเมื่อขาเข้าไปโดยอาศัยรั้วลวดหนามหย่อนยานที่กั้นอาณาเขตไว้เป็นพิธีตลอดจนภูมิประเทศซึ่งมีเครื่องกีดขวางอำพรางมารอบด้าน